จากสมรภูมิรบไทยเวียดนามสู่พื้นที่พิพาทไทยกัมพูชาในปัจจุบัน News Digest วันนี้นะคะจะพาไปทำความรู้จักช่องบกหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตที่เชื่อมสามประเทศเอาไว้ด้วยกัน ไทย กัมพูชา และลาวค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา บริเวณชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีการปะทะนี้เกิดขึ้นเพียงระยะเวลาสั้นๆ ตั้งแต่ช่วงตีห้าครึ่งไปจนถึงตีห้าห้าสิบห้านาที ฝั่งไทยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต แต่ว่าฝั่งกัมพูชาค่ะ สำนักข่าว Khmer Times ของกัมพูชาเปิดเผยว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันว่ามีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็ระบุว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ซึ่งการปะทะในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของกองทัพบกไทยก็รายงานนะคะว่าเนื่องจากพบเห็นทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ ซึ่งไม่เป็นไปตามข้อตกลง ฝ่ายไทยก็เลยจัดชุดประสานงานเพื่อเข้าพูดคุยเจรจาตามแนวทางการปฏิบัติที่เคยทำมา เมื่อถึงบริเวณดังกล่าวค่ะ กำลังส่วนระวังเหตุของทหารกัมพูชาเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็เริ่มใช้อาวุธ ฝ่ายไทยจึงใช้อาวุธตอบโต้กลับไปแต่นอกจากสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ คำถามที่หลายคนตั้งคำถามแล้วก็ให้ความสนใจในตอนนี้เนี่ยก็คือว่าช่องบกคือที่ไหนแล้วมันสำคัญอย่างไร ช่องบกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่มีความอุดมสมบูรณ์เชื่อมโยงประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวแล้วก็กัมพูชา จนเป็นที่รู้จักในชื่อสามเหลี่ยมมรกต ช่องบกเนี่ยมีขนาดพื้นที่รวมราว สิบสอง ตารางกิโลเมตรนะคะ ในไทยเนี่ยช่องบกตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนในลาวค่ะ ช่องบกเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองมูลประโมกแขวงจำปาสัก ในกัมพูชาช่องบกตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นภาพความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ผ่านมาเคยมีการปะทะกันมาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารเวียดนามซึ่งในขณะนั้นทหารเวียดนามเข้ามายึดครองกัมพูชา แล้วก็เข้ามารุกรานยันพื้นที่ช่องบก ซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ กองทหารไทยรวมพลังขับไล่ทหารเวียดนามออกจากพื้นที่ช่องบก และพื้นที่พิพาททั้งหมดได้สำเร็จ โดยในเหตุการณ์สมรภูมิช่องบกในครั้งนั้น ไทยสูญเสียทหาร หนึ่งร้อยเก้า นาย แล้วก็บาดเจ็บ หกร้อยหกสิบสี่ นายค่ะ สำหรับปมการปะทะทางกองทัพภาคที่สองนะคะก็ระบุว่าพื้นที่ที่มีปัญหากันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังปักปันไม่แล้วเสร็จค่ะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็อ้างสิทธิ์ในพื้นที่รวมไปถึงการเคลื่อนไหวทางทหารทั้งสองประเทศก็ยังคงมีการตรึงกำลังของทหารเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันอธิปไตยของตัวเอง คำถามก็คือว่าแล้วทำไมไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยถึงมีประเด็นข้อพิพาทกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในหลายๆพื้นที่ ตามเอกสารวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์สถาบันวิจัยยุทธศาสตร์สถาบันป้องกันประเทศกองทัพไทยค่ะเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่ถือว่าเป็นจุดชนวนข้อพิพาทการโต้แย้งอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของทั้งสองประเทศไว้ดังนี้นะคะหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้แผนที่อ้างอิงคนละฉบับสองคือการปักปันดินแดนคาดเคลื่อนไม่ได้รับการยอมรับ สามคือหลักเขตแดนเดิมเนี่ยมีการชำรุดเสียหาย สี่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิรัฐศาสตร์ ห้าเกิดการรุกล้ำดินแดนซึ่งกันและกันซึ่งก็มีทั้งที่มีเจตนาแล้วก็ไม่มีเจตนาและข้อสุดท้ายคือการทำสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยมีชายแดนติดต่อกันยาวถึงประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรโดยพื้นที่ที่มีอาณาบริเวณที่ทาบเกี่ยวกันกินพื้นที่ทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลนะคะพื้นที่ทางบกเนี่ยก็อย่างเช่นพื้นที่ทับซ้อนบริเวณปราสาทพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ช่องตาพระยาบึงตระกวนพื้นที่เขาตางอกจังหวัดสระแก้วและพื้นที่เขาตะบานจังหวัดจันทบุรีค่ะส่วนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยก็อย่างเช่นพื้นที่บริเวณเกาะกู่ตอนล่างและพื้นที่บริเวณอ่าวไทยตอนกลางและตอนล่างค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะที่ผ่านๆมาเนี่ยไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะมีกลไกต่างๆที่ใช้ในการแก้ปัญหาข้อพิพาทบริเวณพื้นที่ทับซ้อนมาตั้งแต่ในอดีตแล้วอย่างเช่นการใช้สนธิสัญญาฟรังโกสยามการจัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี การจัดทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและการจัดทำเขตแดนทางบกไทยกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ส่วนกรณีของช่องบกนะคะปัจจุบันเนี่ยกำลังของทั้งสองฝ่ายได้มีการเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่แล้วส่วนกองทัพบกไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะได้มีการเจรจาแล้วก็มีความเห็นร่วมกันนะคะในการใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี ซึ่งเป็นกลไกระดับรัฐบาลในการเร่งแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ ส่วนผลการประชุม เจ บี ซี จะเป็นอย่างไรคาดว่าจะได้ทราบกันภายในสองสัปดาห์นี้และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าไม่พลาดนำมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนค่ะ